เนียนเพื่อนเลิฟถึงข่าวออกปล้นแล้วบ่เราลาตีดีเป็นของเรา
ถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาแล้วเพื่อนมารับกูแน่กูอยู่แลนฟ้า
แล้วค่ะ เฮียยัง
<laughs> กูเปลี่ยนชื่อทวิตก่อน เปลี่ยนภาพแทนตัว เปลี่ยนเป็นใครดีวะ พี่ชายครับพี่ชายครับพี่ชายครับผมขอถ่ายรูปหน่อยครับ
<laughs> Yeah, boy.
ครับ
พี่ชายต้องหันหน้ามาครับหันหน้ามาหน่อยครับ ผมจะเอาไปโปรโมทครับโปรโมทให้แก๊งสาวๆผมขยับเข้ามาใกล้อีกได้ไหมครับ โอเคครับผม
ช่างถ่ายรูปอ่ะเพื่อน
ขอบคุณมากครับพี่
ครับ
ใช่ใช่เราฝึกถ่ายรูปไงเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปทีเนี้ย
ในร้าน
เรียบร้อยเพื่อนกูได้รูปแทนตัวในทวิตกูละ <laughs> เป็นไงเสียวปะ
โคตรสุด
โคตรสุดเนาะ เอาคืออย่างนี้เว้ยแผนของเราคือวันนี้ถ้าเราขโมยรถได้ปุ๊บเราจะพิมพ์บอกในทวิตเขาว่ารถที่ขโมยมาขโมยเสร็จเดี๋ยวบอกนะครับเราก็จะพิมพ์บอกอย่างนี้ไว้โอเคป่ะให้เขารับรู้
โอเคอะ
จากนั้นเราขโมยเสร็จเราก็ต้องพิมพ์บอกเขาเพื่อให้เขาไม่ได้พาวรถไม่ไม่มึงก็กูโพสอ่ะเพราะว่าเราปลอมทวิตกันละ
โอเคเพื่อน
เออ
บางครั้งมายังอ่ะโทรเช็ค
ไหนยังไม่มาหรือเปล่าลองโทรเช็คดิ เจสลีบอกว่าเจสลีมาแล้วแต่เสียงสูงครับบอก
ที่สิรินานแล้วแล้วเขามีที่งานไหมวะ
มีมีก็เจสลีงัดให้รอบนั้น
เฮ้ย ก็เอ้ยแซบดิ
เฮ้ยอุ้ยเจมาแล้วว่ะเจมาแล้วว่ะเจมาแล้วฮัลโหลเจฮัลโหลเจ
ที่ ต่อที่สิริ เออเขา
ผม
เอ้โรตี
ไปกล้ายืมรถอยู่
ผมมีงานให้เจทำว่ะช่วงนี้ผมออกเป็นมหาโจรผมคือมหาโจรแห่ง
อะไรนะคะ
WhatCtiy
<laughs> Yeah, boy.
รถเมื่อวานผมขโมยมาสี่คันอะร้อยยี่สิบโล
มีคน อ่ามีคนงัดให้มาค่ะนันเด
ตอนนี้ฮังเข้าไปทำที่งานไปแล้วแต่ว่าบางทีมันหลายคันผมอาจจะต้องเรียกเจด้วยไงแล้วแล้วตอนนี้ไอ้ฮังก็ยังไม่เข้าไงบางทีผมก็ต้องเรียกเจบ้าง
เอ๊ะแต่ โอเคพอดีว่านิ้วนิ้ว
เจ็ดสิบสามสิบโอเคดีวะ
โอเคได้เลยเจ็ดสิบสามสิบ
ได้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 ถ้าเดี๋ยวได้รถเดี๋ยวผมบอก
ถ้าเผาหลานรัก
อืมมึงเห็นอะไรไหมนิน
กูเห็นมันไม่ล็อกไม่มีเสียงล็อกเลย
ไม่มีเสียงไอ้สัส ไปนินนินเอาดินินเอาดิรออะไรนะมึงเอาขาวคันขาวไป เร็วๆเร็วๆไอ้สัตว์เร็วๆ
ฮัลโหลหลาน มันล็อกอยู่
ไอ้เชี่ยเขาล็อกเมื่อกี้บอกนินไอ้เหี้ยช้า ไปจอดอีกฝั่งนึงอ่ะเอ้ยจอดฝั่งนี้แหละแต่เสียวว่ะเสียวมันแบบถามเห็นหน้าไว้จำหน้าไว้เลยกูว่าไปจอดอีกฝั่งดีกว่า กูกลัวไอ้คันขาวมันจำหน้าเราไง เราจอดตรงนี้ก่อนไหม เราต้องรอเดี๋ยวจังหวะดีๆเว้ยมึงรอสังเกตไฟรถอ่ะมันจะปึ๊บปึ๊บเว้ยเวลาเขาล็อกอ่ะบางทีไม่ได้ยินเสียงมึงสังเกตไฟรถเอาอ่ะ
ต้องทำท่าแกล้งคุยกับหลานปะให้เหมือนเนียน
อืม ปุ๊กปิ๊กจะไปไหนแล้ววันเนี้ย
ไม่รู้หนูไปถ่ายตังค์มาได้หมื่นหนึ่ง
ไหนตั้งใครอ่ะแก๊งไหน
ตำรวจเออไปปล้นเลยเอาตังค์มาให้มานะเขาให้หนูหมื่นหนึ่งเลยป้าได้อะไรถ่ายตังค์ไหมป้า
ขยับมานี่ก่อนขยับมานี่ก่อนเดี๋ยวรถชน นี่ไงเดี๋ยวรถชน
ๆคุณดูลองวิ่งไปคันดำดิ
แล้ว
ปุ๊กปิ๊กลองวิ่งมาคันดำนะ
ดูลองลองงานดิลองงานดิ รอเด็กฝึกงานเรา
เด็กฝึกงานกูเด็กฝึกงานโกโกวา อุ้ยไม่ได้ปะ เฉียเฮ้ย อุ้ยไปตัดหน้ารถเขาดิ
เอ้ามันไม่มีไฟกระพริบเลยมัน
เออมันไม่ไป
เออว่ะ
ล็อกมา
กระพริบมันบล็อกได้ไง
ไฟมันแตกหรือเปล่ามึงดูกระจกดิมึงดูกระจกเขาดิ
เฮ้ยคันนี้
จะ
กูว่ากูกูว่าคันนี้ของจริง
ของจริง
ไป ไอ้เหี้ยไอ้ลูกเออ ได้คันหนึ่งเว้ยโทรหาเจ๊ก่อน <laughs> ได้แล้วคันหนึ่ง เจ๊เจ๊เจ๊เจอกันเลเบลได้คันหนึ่งหกสิบโล
โอเคโอเคโอเค
ไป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 
ปุ๊กปิ๊กเจอเลเบลเลยนะไปที่เลเบลเลยตามมาหกสิบโลหน้าผับ
ต้องเช็คกันวะ
ห้ามพาวนะครับ ยังไม่เสร็จ เราต้องโพสต์นะครับเพื่อให้เขาห้ามพาวรถนะเพราะถ้าเขาพาวรถอ่ะเขาจะโดนใบนะครับปุ๊กปิ๊กขับคันนี้นะปุ๊กปิ๊กขับคันนี้เดี๋ยวป้าไปคันนี้กับลุงโอเค
ตั้งอ่ะ ได้ได้
มันช้าคันนี้กูว่าร้อยหนึ่ง กว่าจะถึงอุ้ยช้าจัด
อาจัดเลยรถแบบเพิ่งซื้อเลยมั้งนี่
เชี่ย รถอืดเกินกูว่ามันขี่ตามมันก็ทันอ่ะ
ซื้อเสร็จแล้วมันมาจริงเลย
มึงซื้อเสร็จแล้วมึงมาหรือเปล่าวะเนี่ยรถใหม่ๆเลยเพราะวะเนี่ยกูงงเลยเนี่ย
หกสิบโลเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่คันนี้คันนี้เจเจคันนี้เจเจ แต่ผมสงสัยว่าคันนี้มันมันช้า
อันนี้มามา
สวัสดีครับ
จะจัดเลยผมคิดว่าเขาน่าจะซื้อแล้วออกมาหรือเปล่า
เป็นอะไรแรง
รถไม่
ใช่ใช่
ขาวมี
เออ
ใช่
แรง
มีเลขอะไร
อ่าเลขหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่ง
เลขสาม
อ่ะแค่นี้แหละ
ฮะ
อ๋อ
มีแค่นี้เหรอเดี๋ยวเจ๊ เจ๊มีแค่นี้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
เดี๋ยวผมหาคันใหม่แล้วกันไอ้คันไหนขับช้าๆกูจอดทิ้งแม่ง ได้สเต็กจานเดียวฮ่า
ว้า งัดตั้งนาน
กูบอกแล้วรถใหม่จวดเลย
เราไปเปลี่ยนตัวกันก่อนไหม
ไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไร
อ๋อมันไม่ใช่การปล้นใช่ไหม
เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นใช่ใช่ใช่เขาไม่เห็นเราเขาไม่เห็นหน้าเรา
เอ้ยกินเร็วอ่ะ
กินเร็วอ่ะ
เย้บายมีคนตอบกูว่ากูเป็นโจรหรือเปล่าอะไรเงี้ย กูบอกเลยจ้ะกูบอก
เจอแล้วจ้า
เขาบอกว่าเป็นโจรเลยจ้ะกูก็บอกจ้ะ <laughs> เอาเอาตามแผนนะนะเข้าใจปะลูก
ขายปลาเนี่ย
ไปไปเดี๋ยว
ปลาเต็มรถเลยวะ เอาร้านกู
อ้าวรถมึงไปอ้าวรถไปไหน
บักร้านขี่นี้อ่ะ
เอ้า What the fuck ขี่หนีไปทำไมอ่ะ <laughs> เชียร์แล้ววะเนี่ย
พี่หนูข้างๆรถหนู
ชิบหายแล้ว หลาน บักร้านคิดว่า
อะไรเกิดอะไรขึ้น
มันจำ
หนูนึกว่าใครหนูก็เลยแบบมันกำลังเก็บของใช่ไหมหนูก็เลย <laughs> ขับไปแบบ
โอ้ กูเหนื่อยใจ โอ้ย รอดปะเนี่ยกูว่าวันนี้ไม่รอดแล้วมั้ง
ไม่คิดว่ากูกำลังเก็บของอยู่แล้วมันขโมยรถตัวเอง
กูว่าไม่รอดแล้วแหละ เดี๋ยวคุยก่อนทวนนะทวนนะ
อ่าอืม
คือไปยืนอยู่ข้างรถรอจังหวะมันวิ่งกลับมาเปิดรถมันจะวิ่งกลับมาอีกฝั่งนึงแล้วก็ขึ้นไปที่นั่งขึ้นไปอีกฝั่งที่นั่งปุ๊บพอพอมันพึ่งอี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 พึ่ง อย่าพูดโอ้ยกูจะรอดไหม
อ๋อประเด็น
โอ้
มัน
ย
มันล็อกรถเราไว้อะประเด็นอะนี่ ใช่รถมา เฮ้ยโจร เฮ้ยโจร
เฮ้ยโจร
โจรแล้วนะ
เฮ้ยเด็กไอ้รถขโมยเลยครับเดี๋ยวผมตามให้เดี๋ยวผมตามให้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมไปตามให้ตามให้เดี๋ยวผมตามให้
เป็นคนดีเฉย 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 โลเจ๊โลเจ๊
จ้า
ร้อยสิบโลเจ๊เจอกันที่เลเวล
เหมือนเดิมโอเคโอเค
ใช่ปลาเต็มรถแน่นอนผมไปขโมยมาจากที่ขายปลา
โอเค
เดี๋ยวผมไปตามให้ครับ
เป็นคนดีเฉย
พวกสูง
บอกมันบอกว่าเอารถผมมาพี่ชาย
ไม่แล้วเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้เอามาจากไหน
ที่ตกปลาเลยไอ้ปุ๊กปิ๊กขึ้นแบบตอนเขาเห็นเลยอ่ะ
ขึ้นไปเอาเลยอ่ะ
โอ้โห
โหสุดจัดอ่ะ
ไม่เห็นหนูขับมาก่อนกระจกมันดำ
กระจกดำเหรอ
เขาเห็นข้างหลัง
ไม่กระจกมันแตกหรือเปล่า
พี่ชายไม่ไม่ข้างหลังอ่ะเมื่อกี้หนูหัน
มั่นใจนะ
พี่ชาย
ถ้าโดนโดนหนักนะจะเปลี่ยนเสื้อไหม
หนูไปเปลี่ยนเสื้อดีกว่า
เออไปเปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อดีกว่า
เสื้อเสื้อเหลืองกำเนี่ย
แต่ผมมั่นใจเจ๊ลำนี้เต็มแน่นอนเพิ่งขายรอบเดียวในตัว
เพิ่งมาเลยแหละ
เออเพิ่งมา ไปนินพาไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวกูรอเจ๊ตรงนี้รอดูผลงานก่อน
เดี๋ยวต่อไปเราไปเลเวลนู้นนะ
อ่าเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเลเวลแล้วแหละ
ใช่ใช่ใช่
อืมสลับเลเวลเอาง่ายคือได้มาสลับกลับไปกลับมาดีกว่า
อืม
จะได้กระจายความเสี่ยง แต่เจ๊งัดนานมากครับผมพูดเลยเจ๊งัดนานมากเจ๊เขาไม่ชำนาญแหละนะครับนี่คือเปลี่ยนแล้วเหรอทำไมไม่เปลี่ยนชุด ไปเปลี่ยนอะไรมาเนี่ย
เปลี่ยนผมไงเออเขาก็ไม่รู้แล้วเออชุดคนใส่เยอะจริงๆแต่ถอดรองเท้าเนี่ยเนี่ยถอดกระเป๋าเนี่ยเขาก็ไม่รู้แล้ว ป้า ได้หรือยัง
มันโพสทวิตเอ้ยได้แล้ว ว่าไงอาเจ๊
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
กระเป๋าหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่ง
เต็มแล้วหรือเปล่า
ไม่เต็มไม่เต็มเหลืออีกแปดโล
ไม่ไม่ไม่โอ้โหแปดโล
มันนี่มันมีเยอะกว่านั้น
เออเดี๋ยวไปเก็บไปเก็บไปเก็บ
เป๋าตุนอาอะไร
อ๋อโอเคครับ
ใครใครว่าไอโจนเวลสองอ่ะในทวิตอ่ะ
ก็พี่
อย่าส่งข้อความไปพี่เดี๋ยวมันจะ
ไม่ส่ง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 
อ๋อโอเค
มันมันหลอกมันหลอกมันหลอกซื้อดูอยู่
ตีโรตีเลขอะไรโรตี
หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่ง
ใครขับรถออกไปอ่ะ
ไม่รู้
เจ้าของรถวะ
เจ้าของรถเหรอ
เขารู้ได้ไงอ่ะ
คนอื่นว่าคนอื่น
เจ้าของเขามาเขาปลดล็อกรถเมื่อกี้
เลอ
แล้วเขารู้ได้ไงรถเขาอยู่นี่
ไม่มีใครบอกนะไม่ได้บอกนะ
โอ้ยังเอาไม่เสร็จเลยอ่ะ
ก็ช่างมันมันมันก็เป็นเรื่องปกตินี่
มันรู้ได้ไงอ่ะ
เออ ขี่ก่อนขี่รอบเมืองก่อนขี่รอบเมืองดูก่อนดูหน้าราวก่อนไป
เออ
สไนด์หรือเปล่าวะ
รถคว่ำ
ใคร
ไหน คันไหนนั่นเหรอข้างล่างเหรอ
เออนี่เจ้าของรถวิ่งไปแล้วเห็นไหมน่ะ
สวยสวยสวย สวยเลยสวยเลย ขี่ขี่ไปก่อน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  สัตว์เจตนาชัดเจน มึงอย่านินอย่ากูพูดว่าอย่า โอ้ย
มันมองไกลอยู่ดิเพื่อน
โอ้ย กูรู้อยู่ไอสัตว์เอ้ย เวรจริงๆแล้วมึงเนี่ย กูหงุดหงิดมึงมากเลยมึงเคยจะ
มันมันชายมันชาย
ไม่ทัน
โอ้ยชีวิต
แล้วมันต้องเสี่ยงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเออเอาก็เอาวะไปเลเวลใหม่เลเวลใหม่เลเวลใหม่
ไปไปไป
เออ เจ๊เจ๊เจอกันเลเบลใหม่ร้อยยี่สิบโลหนึ่งคัน
อี เคอันนี้หนีตำรวจอยู่อ่ะจกปูนเดี๋ยวไป
อ่าได้ได้เจอกันครับ นี่โคตรสุดจัดความสุดในครั้งนี้แม่งสุดจัดพูดเลยมันให้กูทำเสี่ยงมากไอ้เหี้ยเป็นโจรเหี้ยอะไรทำให้ตัวเองเสี่ยงวันนี้กูงงมากเลยบอกนินไอ้สัตว์
ครับ
อะไรมึงบีบแต่กูทำไมแล้วบอกโทษครับคืออะไร
ถามทำไมอ่ะ
อะไรวะน่ะ
อะไรปะ
ไอ้เหี้ยกูตกใจสัตว์
เออใครวะเหี้ยเจ้าของรถ
เออ
บีบแต่แต่กูปิ๊กปิ๊กปิ๊กโทษครับบอกเอ้ยเหี้ยแม่งจะทำอย่างนี้อีกนะไอ้สัตว์
มันคือใคร
ฮัลโหลครับพี่มีอะไรป่ะครับ ฮัลโหลครับ พี่มีอะไรป่ะครับ อ้าว อะไรวะ
รอเจสิริมาแล้วค่อยขี่มาตรงนี้ดีกว่ามั้ง
เออกูว่าหนีจากตรงนี้ไหม
ขึ้นไปลงบนเขากันดีกว่า
เออไปหาหลบที่อื่นก่อนดีกว่าไอ้เหี้ยกูงงว่ะถ่ายรูปมันไว้ก็ดีนะจำป้ายทะเบียนอะไรมันไว้ก็ดีนะ
งัดตรงนี้เลยเหรอ
ไม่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 ได้งัดตรงนี้ไอ้ไอ้เมื่อกี้มันมีคนคนมาจอดดูแล้วก็แล้วก็
เออมันมีคนน่ะมันมาอีกแล้วน่ะน่ะคันนู้นคันนู้นคันนู้นเห็นปะ
ไอ้ม่วงม่วงแดงๆอ่ะไปไปไปตามมา
ไปขับมา
เอ้ยไอ้พวกนั้นมันเป็นอะไรอ่ะผมงงว่ะมันจะดักปล้นเหรอ
จะมาปล้นซ้อนไง
เออมันจะดักปล้นซ้อนเปล่าผมว่า
เออ
ขับเข้าขับออกหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ไม่ถ้ามันรู้ว่าเป็นพี่
อุ้ยมันมา
ไม่มัน
สิริ
มันหลายรอบแล้วเจ๊มันหลายรอบมาตาม
มันตามมาเออมันตามเมื่อกี้มันก็อยู่ตรงเขาอ่ะหนูเห็นมันอยู่ตรงเขาอ่ะ
รถใครอ่ะรถรถรถไม่ใช่รถเอ็นทีอาร์สิ
และคันนี้รถใคร ไม่ไม่ไม่คันนี้เอะไปเอามาจากไหน
เอามาจากรถคว่ำอยู่และและแต่ว่าเขากำลังวิ่งไปขอความช่วยเหลือเลยสักอย่างนี่แหละจากนั้นเขาเห็นเราวกกลับมาแล้วเขาก็วิ่งกลับมาเพื่อที่จะ
มันรถคว่ำ เออ เขากำลังวิ่งใช่
ฮะ
ล็อกรถแต่เขาล็อกไม่ทันแต่แต่เขาไม่เห็นนะเขาไม่เห็นป้ายทะเบียนมันไกลมากนะเขาไม่เห็นป้ายทะเบียน
อืม ใช่
เดี๋ยวมา
คันชมพูเขาไม่เห็นเลยนะ เห็นเห็นแต่กางเกงผมหลักๆอะปล้นเสร็จตรงนี้ผมจะไปเปลี่ยนกางเกงแค่นั้น
เขาได้มีเรื่องกันนะ เอ็น ที อาร์ สตอร์น่ามีสตอร์
โอกาสมันมาทำไง
ระวังระวังระวังเผื่อแบบว่าเป็นเป็นญาติเขาพี่น้องเขาขึ้นมาไงแล้วเขาแบบว่าเนี่ย
อืมคือพี่สิริอ่ะเขาจะโดนไง
ไม่ตอนงัดอ่ะฉันจะโดนคนเดียวเพราะว่าฉันคืองัดไงตอนตอน
ใช่
อืม
ขโมยอ่ะพวกเราไม่โดนอยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่ได้เห็นต่อหน้าว่าขโมย
เอาไงดีคันนี้ปล่อยไหมถ้างั้นอ่ะถ้ามันเสี่ยงไปผมว่า
อืม
เออเอาไปแอบสักที่ก่อนก็ได้
มันเสี่ยง เอาไปแอบ
จนกว่า
อืมเอา
เอาไปแอบ
แบบว่า
อ่า
ไปแอบ
คนแบบ
ที่ไหนที่
ได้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 
ไกลๆเลยไกลๆเลยไกลๆเลย
เอารถสีชมพูไปเก็บเลย
ขับไปคนเดียวขับไปคนเดียวขับไปคนเดียวเอารถสีชมพูไปเก็บแล้วก็เอารถใครออกมาคันหนึ่งก็ได้
ได้ มาขับให้หนูหน่อยเอาแดดที่ใกล้ที่สุด
เออเออนี่นี่นี่มึงออกมึงออกไปไกลเลยอ่ะเดี๋ยวมึงไปถึงไหนมึงส่ง
ตอนไหนเดี๋ยวเฮีย
จี พี เอส มาหากูแล้วกันถ้ามึงจอดได้มึงส่ง จี พี เอส มาหากูแล้วกันเจอกันเจอกัน
โอเคแล้วจะ
พังเหรอ
เออ
มารับอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะไปหาเดี๋ยวกูไปหาไปเปลี่ยนรถกับปุ๊กปี้ก่อนเดี๋ยวมา
นี่ถ้าหนูกลัวจุนาโดนตกอ่ะเดี๋ยวผ่านมา
โอ้โหมึงยังจะจกปูนอีกเนาะ สัตว์ โอ้ยมันยิ่งถึงเสี่ยงอยู่มึงยังจะไปจกปูนอีก
เข้าไปก่อน
เออไม่หนูกลัวเขาปล้นจุนา
ไม่ไอสัตว์กลับไปเดี๋ยวมึงอยู่คนเดียวแล้วโดนทำไมอ่ะ
เออหนูกลัว
เออ
เออมึงอยู่คนเดียวเขาแทงมึงนะ
เขาปล้นจุนามันขับไปขับมาเออนาทีแล้วหนูว่าเนี่ย
กินปูนมันหอมเนาะกินปูนมันโรยผ่านจมูก
ไอ้เหี้ยมึงก็เอาตรงนี้เลยไปที่อื่นก็ได้
เออ
มึงมึงประกบประกบไปกับกูก่อนมาขี่ไปกับกูก่อนพร้อมกันก่อนกูว่าตอนนี้มึงไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ขี่ไปก่อน ไอ้ฮังเหรอ
น่าจะใช่
ฮังฮังคันเนี้ยมันปล้นติดต่อกันมากแล้วเมื่อกี้ story คือมันมีไอ้พวกใครคนไหนไม่รู้เขาขับรถมามาวนที่รถคันเนี้ยเหมือนเขาต้องสงสัยอะไรสักอย่างมันไปติดพี่น้องเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้
แล้วต้องขโมยใส่หน้ากงหน้ากากหรือเปล่าต้องใส่นะไม่ใส่โดนปรับห้าแสน
เออ
ใช่ต้องใส่หน้ากากทุกครั้ง
เสียละ
แย่ละ หลักๆไม่ได้ค่อยใส่
หน้ากากแบบนี้ได้ไหมวะ
ไม่หน้ากากต้องเต็มใบ
เอองานต่อไปเราต้องใส่หน้ากากแล้วนะ
เออต่อไป
ไม่งั้นโดนแน่ๆเลย
แล้วแล้วรถคันนี้เอามาจากไหน
คันนี้คว่ำแต่เจ้าของเขาเพิ่งวิ่งไปพอวิ่งไปปุ๊บแล้วเราเห็นรถเราเขาก็วิ่งกลับมา
แต่ยังไม่ได้งัดใช่ป่ะ
ยัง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 
งั้นต้องดูว่าจะงัดที่ไหนได้ที่ตรงนี้หรือว่าที่
เลเบลเลเบลนู้นไม่ได้เลเบลนู้นงัดไปสองคันแล้วไม่ได้เลย
แต่ถ้างัดที่อื่นก็ได้นะแต่ต้องหนีตำรวจให้ทันอ่ะ
โห
ไม่ไม่น่ารอดอ่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวขับเดี๋ยวขับไปดูเลเบลนี้ก่อนว่ามีใครอยู่นี่บ้าง
นี่นี่ไอ้คันนี้คันนี้เพิ่งเหินไปเนี่ยเพิ่งเหินไปเนี่ยคันนี้แหละ
เอออยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไปดูเลเบล
เออไปดูไปดูก่อนไปดูก่อน มันแปลกๆอ่ะตอนนี้กูรู้สึกแปลก
แปลกแปลก
กูรู้สึกแปลกแบบไม่ชอบมาพากลอ่ะแต่ยังไงตอนนี้ก็ไม่งัดแน่นอนอ่ะตอนนี้รู้สึกแปลกอยู่สไนคืออะไรไอ้
อ๋อมัน
สไนคือดัก stream ครับ
หางัดเหมือนกัน
มันหางัดเหมือนกันใช่ปะไอ้ไอ้คันพวกเมื่อกี้
แม่นแม่นฮังเลบอก
นี่นี่เอาแบบนี้ทิ้งรถไว้ตรงนี้แล้วก็ไปเปลี่ยนชุดให้หมดเลยแล้วกลับมาใหม่
อืมไปดิไปดิไปดิ
ป่าป่าป่า
เออเปลี่ยนชุดไปเฉยนี่มึงไปจอดมึงไปจอดข้างๆฝั่งนู้นดิ ได้ได้ปะ กี่โลวะเนี่ย ไอสัตว์กี่โลวะเนี่ยไม่รู้กูได้มาแล้วแค่นั้นแหละ ต้องโทรหาเจ๊ด่วน เจ๊ไม่รับโอ้โหเหี้ยสุดจัด ต้องเรียกใครก็ได้มีอะไรมากันหลังให้ครับเพราะว่าคันนี้มันเสี่ยงจัดนะ ไวก้าไวก้าบอกพี่ก๊อฟมากันหลังให้ได้ปะ
พี่ก๊อฟไม่อยู่โทรไปแล้วอ่ะไม่รับอ่ะ
ไม่อยู่ใช่ปะ
เอออยู่ไหนอ่ะ
ได้รถสองร้อยห้าสิบโลมาเลเบลใหม่
ใครงัด
ฮังแต่แต่เจ๊ตอนนี้เจ๊ไม่อยู่ไง
นี่ไงเขาเพิ่งมาเขาเพิ่งเข้ามา
บอกเจ๊มามากันหลังช่วยหน่อยเพราะว่าคันนี้มันเยอะบอกเจ๊มาหน่อย
ไปนะต้องไปเอารถอีกคันมาแล้วก็ถ่ายของใส่รถคันนั้นไม่งั้นเราใส่ของตัวเรามันไม่พอ
ได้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 รอรอรอเจ๊สิรินะเจ๊สิริกำลังมา เฮ้ยเฮ้ยเจ้าของปะเนี่ย
เออมันวิ่งมาทำไมวะ
ไม่รู้มึงเห็นรถมึงมะเนี่ยไม่เห็นไม่เห็นก็ไปไม่เห็นก็ไปกูว่าใช่อ่ะกูว่าใช่อ่ะ กูว่าใช่เลยอ่ะ ใจเย็นใจเย็นเขาเขาเขาแค่วิ่งเขาวิ่งเขาวิ่งเขาไม่ทันเราเขาไม่ทันเรา ไปไปไป นินไอ้เหี้ยมึงมาทางเหี้ยอะไรเนี่ย
แต่ข้างหลังอ่ะกูมองมัน
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆเขาอยู่ซ้ายเขาอยู่ซ้ายไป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 
วิ่งมามันวิ่งมาใช่เจ้าของรถ
ไอ้เหี้ยรถพังรถพังโอ้โห ตายแล้วไอ้เหี้ยรถพังมึงซ่อมทันไหมขี่ไปก่อนมึงมีกล่องซ่อมใช่ไหมล่ะ
มีมีเชี่ยเอ้ย
เออลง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 ทัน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 มันช้ามันช้ามันไกลเราอยู่ไกลเราไกล ด่วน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 
ถ้ามันมีคนช่วยมันคือจบอะเรา
เฮ้ยมันมามันมาใช่ปะวะไอ้สัตว์มอเตอร์ไซค์ที่ตกใจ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 ไปนินเลโก้ สวนสวนสวนเออสวนไปเลยสวนไปใช่ใช่เพื่อนมันปะวะไอ้สัตว์ใช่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 พวกนินใช่ใช่ใช่ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อนกูโทรหาเจ๊
ว่าไงอยู่ไหน
เจ๊เจ๊ผมโดนไล่เจ้าของเข้ามา
โรตี
เจ๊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 ผมโดนไล่ผมโดนไล่ขี่มอเตอร์ไซค์มันมันมันช้ามันช้ามันไม่เร็วมันไม่เร็ว
โอ้ ล่ะอยู่ตรงไหนอะ
เออผมอยู่แถวแถวเลเบล
อยู่แถวแถวเลเบลวนไปเลเบลหน่อย
บอกนินบอกนินมึงอย่ามึงอย่าขี่วน
เราเลเบล
มึงขี่ตรงๆไอ้สัส
มันมันคุยโทรศัพท์อยู่ปะข้างหลังรถอ่ะมันคุยโทรศัพท์มันเรียกเพื่อนอยู่ชิบหายแล้วเรา
ขอขึ้นรถมึงต้องขอขึ้นรถกับคน
จะจอดไหม
จอดแล้วมึงจะขึ้นกับใครล่ะมึงต้องไปหาจุดขึ้น
เออมีหน้ากากเมื่อรอดแต่กลัวสิ
นี่นี่ขอขอขึ้นกับเขาพี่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 ไอ้เชี่ย
ตามมาติดๆเลย
นี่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  มึงวนอยู่ easy มึงวนอยู่ easy เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูโทรบอก เจ๊เจ๊เจ๊ผมอยู่ easy ผมอยู่
ฮัลโหลฮัลโหล
easy ช่วยด้วยผมวนอยู่ผมวนอยู่มันมันมีแค่สองคนมาขี่มอเตอร์ไซค์เอง
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
เออผมวนผมวนอยู่ easy มาเลยมาเลย ฮังฮังฮัง
แค่ห้าร้อยโลขนาด
ฮังวนอยู่ easy อยู่โอ้ยไอ้เหี้ยโทรศัพท์กูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยแม่งชอบวางเองไอ้เหี้ย จอดแล้ววิ่งไปมึงวิ่งไปมึงวิ่ง
ลงไปเพื่อนอย่าอย่าอย่าเจอกัน
เออเออ
กูสามหมื่นเก้าเลยแหละ ผมลงแดงครับผมลง อ่ามึงมึงกับกูนอกล่านไหมล่ะฮะเฮียแก่กูตบหมวกรุดเลยนี่ซัด
มามารับหน้า easy หน่อยตอนนี้หลบอยู่ใน
ไม่มีรถเลยไม่มีรถสักคันเลยหนูไม่มีรถเลย
เอ้ยเจ๊
ไอ้นี้ไอ้นี้
ช่วยผมด้วย
เชื่อไหมโรตีฉันจะบอกอะไรให้เมื่อกี้อ่ะ
อ่า
พอเราออกมาปุ๊บก็มีรถหนึ่งคันเหมือนเป็นโจรอ่ะไล่ยิงห้าร้อยโลหลังเลเบลใหม่เมื่อกี้อ่ะยิงดีนะเราแบบว่าที่ไม่จอดตรงนั้นแล้วจะถูกปล้นซ้อนอีกทีนึงอ่ะ
ก็ก็คือมันปล้นระหว่างขับเลยนะ
ใช่ใช่ใช่มันมีปืนไงมันก็ยิงล่วงรถแล้วแล้วรถมันก็จะ
โอ้โห เราถ้าเราปล้นได้ยังไงก็โดนซ้อนอยู่ดี
ใช่ใช่
อือฮึ ผมจะ ใช้ default ไม่ได้หรอ นินเป็นไงบ้างวะ
เพื่อนรอดรอดแล้ว
เพื่อนเป็นไง มึงรอดบ่รอดยังไงวะกูอยากรู้
วิ่งไปเบิกพาวรถแล้วเข้าเมืองแล้วตอนนี้
เขาไม่ตามมึงเหรอ
เขาไม่เห็น
แต่โชคดีครับที่รอดมาได้ข่าวล่าสุดคือหนีเข้าเมืองได้คือจังหวะที่มันลงรถกับผมแล้วมันก็ไปพาวรถเพราะว่ามันอยู่ตรงจุดใกล้ๆพาวรถแล้วไอ้มอเตอร์ไซค์มันเข้าใจผิดว่าบกนินน่ะมันยังอยู่บนรถแล้วจากนั้นบกนินมันหลบแถวนั้นแล้วผมก็ขี่รถออกมาเข้าไปหน้า easy ก็คือเข้าไปหน้าคาสิโนแล้วผมก็จอดรถเข้าคาสิโนไปเจสลิก็มา
เออรู้แล้วใช่ไหมว่าบักกินรอดแล้ว
รอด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 มันรอดแบบรอดยังไงไม่รู้อะแบบงงๆอะ
โอเค งั้นแล้วทีเนี้ยพักแล้วล่ะวันเนี้ย
เออต้องพักแล้วแหละไม่ไหว